สวัสดีค่ะ วันนี้ก็นะคะเป็นช่วงดึกนะคะค่ำๆนะคะ ก็วันนี้นะคะมีของนิวตันมาส่ง โอ้ตกเลย เจ็บไหม เขาก็จะตื่นเต้นทุกรอบนะคะ เวลาที่มีของเขามาส่งนะคะ เขาก็จะมานั่งเล่นนะคะ รอลุ้นว่าอะไรนะคะ ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าเรามาลุ้นด้วยกันนะคะ จะแกะยังไงล่ะทีนี้ เอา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 ใช่ไหม มาแล้วของนิวตันมาแล้ว เดี๋ยวเราแกะกันเลยนะคะ อ๋อเขาซีลไว้ นิวตันนี่ เริ่มแกะกันเลยนะคะเราต้องแกะตรงนี้ด้วย กล่องวิเศษนะคะ ไม่มีไม่มีกล่องนี้นิวตันก็น่าจะอยู่ไม่ได้นะคะ ก็ต้องมีไว้ ฮึบ ทำไมต้องเหยียบแม่ด้วยฮะ มันขึ้นไม่ได้เหรอ ไป แทมแทมแทม อึบเอามีสองชั้นด้วย นี่ข้างในมีอีกชั้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเทเอาดีกว่านะคะน้องแนนยกไม่ไหว อึบ ชู อันนี้เป็นกลองมันเลยไหมหรือว่าไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ก็เขาใส่มาให้สองชั้นก็ดีนะ การแตกนะคะ ไม่รู้ข้างในมีอีกชั้นหนึ่งหรือเปล่า อึ๊บ ทำอะไรอะตัน อืม ว้าว มาแล้ว นี่ของนิวตัน อันนี้นะคะเป็นนมที่นิวตันกำลังทานอยู่ตอนนี้นะคะ ก่อนหน้านั้นเป็นเป็นแอมฟาที่ตัวสีฟ้านะคะ ก็เป็นนมที่ราคาแพงมากๆเลยค่ะ เขากินมาตั้งแต่เกิดนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่า เราไม่เคยเปลี่ยนอีกเลยนะคะ ตั้งแต่กินอ่าสีฟ้าแล้วก็พอมาเปลี่ยนสูตรสูตรสามนะคะ ก็กล่องสีฟ้าไม่มีนะคะ ก็เลยต้องมาใช้กล่องสีส้มนะคะแอนฟาอันนี้เป็นแอนฟาโกลเหรอ อันนั้นแอนฟาอะไรแอนฟาแรก
แอลฟาโกลนั่นแหละ
ไม่ใช่
สีชมพู
ที่เราเคยใช้ไม่ใช่สีชมพู สีฟ้า ที่เราเคยใช้เป็นแอนฟาแรกไงฟ้าที่มันเป็นรุ่นเดียวกันอะแอนฟาแรกแล้วก็เลดเลยแล้วช่างมัน ก็อันนี้เราเปลี่ยนมาสูตรสามนะคะ มันก็กลายเป็นต้องเปลี่ยนอันนี้นะคะ เพราะตัวนั้นไม่มีสูตรสามนะคะ มีหรือไม่มีไม่รู้แต่จากที่เราดูใน Shopee มาไม่มีนะคะ เราก็เลยสั่งตัวนี้มาแทนนะคะ ก็นิวตันก็ไม่แพ้นะคะ กินได้เหมือนกัน หลบให้แม่หน่อยลูกช่วยช่วย
จะเอา
ช่วย
<laughs> จะเอาแล้ว
โอ้ลือใหญ่เลย <laughs> ต้องเห็นหน้าเขา จริงจังมากเนี่ย เอ๊ะอะไรอะลูก <laughs> แม่เทแล้วนะดื้อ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 ขาลูกโอ้ออกมาแล้ว นี่นะคะก็ เป็นนมนมที่สูตรสามนะคะนั่นไม่ให้จับของเขา เขาไม่ให้จับ เขาห่อมาดีมากเลยเนาะเราสั่งมาจาก Shopee ก็ในในกล่องนี้ก็มีกี่ถุงเดี๋ยวเราแกะกันดีกว่า
อ๋อดีมาก
เขาไม่ให้จับของเขาเลยอ่ะพ่อดูเนี่ยปัดมือออก <laughs> ไม่ให้จับ ทำไมอ่ะลูกหนูห่วงของหนูเหรอไม่เอากรรไกรครับมันอันตรายนะ โอเคแม่ขอแม่ขอครับ แม่ขอนะคะโอเค แม่ขอจับหน่อย ยอมแล้ว ยอมแล้วค่ะ อืมไป แม่แม่จะได้แกะนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราทำการแกะกันเลยนะคะแต่การแกะกล่องนี้นะคะจะไม่ได้แบบสภาพแบบนี้นะคะเพราะว่าเขาติดอะไรไว้นะเขาติดกาวเหรอแน่นหนามากนะคะเราต้องฉีกมันเลยนะคะ ฉีกทิ้งอย่างเดียว นี่ สูตรสามนะคะมีทั้งหมดนะคะ แปดถุงค่ะนี่นะคะแปดถุงนิวตันก็กินบางทีก็ถึงเดือนบางทีก็ไม่ถึงนะคะก็แล้วแต่อารมณ์เขากินมากหรือกินน้อยนะคะก็ กินเปลืองเหมือนกัน <laughs> เล่นอยู่คนเดียว อะไรลูก ทำไมหนูน่ารักจังเลยลูกฮะ
อยากกินนมแล้ว อยากกินนมแล้ว
มันจะมัมมัมเหรอ มัมมัมมันทำเสียงดีๆไม่ได้เหรอลูกมัมมัมมัมทำไมต้องทำเสียงใหญ่ๆด้วย นี่ของหนู
เอาหนูลูก
จ้าเอ ถุงหนึ่งนิวตันกินได้สามวันนะคะไม่บางทีก็ไม่ถึง โอ้ยกแขนเดียวด้วย <laughs> เอาเก็บเก็บ ก็มีแปดถุงนะคะเขาห่อแบบนี้มาเรียบร้อยนะคะก็อ่าฮะเริ่มแรกที่นิวตันกินก็เป็นสูตรหนึ่งเนาะสูตรหนึ่งก็คือราคาแพงเลยนะพ่อเนาะถุงหนึ่งเนี่ยห้าร้อยกว่าบาทใช่ไหมห้าร้อย ห้าร้อยสี่สิบเท่าไหร่นะพ่อ ห้าร้อยสี่สิบ
จำไม่ได้แล้ว
สี่สิบหกหรือว่าสี่สิบเก้านี่แหละค่ะ แค่ถุงเดียวนะคะ ก็เราซื้อทีแบบถุงละถุงละกี่ อ่ะไม่ใช่ห่อละกี่ถุงนะพ่อที่มันสามพันกว่าบาทอะ
แปดถุงนี่แหละ
ใช่ไหมสามพันกว่าบาทแต่มันก็ถูกนะคะถ้าเราซื้อเยอะมันก็จะถูกลงนะคะถ้าเราซื้อแบบถุงเดียวก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาทหรือว่าสี่ร้อยกว่าบาทสี่ร้อยเก้าสิบหรือว่าอะไรเท่าไหร่นี่แหละแต่นอกนั้นคิดว่าห้าร้อยกว่าบาทนะคะ แอนฟาแลดนะคะมันก็จะแพงกว่านะคะมันก็จะแพงที่สุดแล้วมั้ง ที่เคยดูราคามานะคะนมก็น่าจะแพง ที่สุดแล้ว พอเปลี่ยนมาสูตรสองนะคะ ราคามันก็ถูกลงนะคะ พอสูตรสามก็ยิ่งถูกไปอีกนะคะ ตอนนี้ก็แปดถุงอยู่ที่พันห้าเนาะ ประมาณพันห้าร้อยกว่าบาทนะคะ ก็ จะมามัมแล้ว เดี๋ยวมามัมข้าวให้หมดก่อน ไม่ทำเล่นเฉยๆเลยนะ หน้าตาเจ้าเล่ห์มาก โตมาเจ้าเจ้าชู้ไหมเนาะ มามาหาแม่แม่สิ เออชอบชอบ นี่นี่นี่ตั้นจะนั่งป๊าป๊าเขาจะนั่งเออ นี่นี่นี่ตั้น นี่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  ผ้าเน่าเขา ผ้าเขาเออ นมหนูมาแล้ว เดี๋ยวหนูก็กินได้เดือนเดียว นิวตันนี่เขาจะน่ารักกับคนในบ้านมากๆเลยนะคะเขาเป็นเด็กที่ สนุกสนานกับคนในบ้านที่สุดเลยแค่เขาเห็นหน้าเราเรามองหน้าเขาเขาหัวเราะแล้ว ตัน ไหน นี่ตันเอ๊ะ เอาผ้าออกสิเอ๊ะเอ๊ะ เขาเป็นเด็กเส้นตื้นนะ กัดแม่ทำไม อาชิวอาชิว เส้นตื้นเส้นตื้นอารมณ์ดี เล่นกับคนทั้งบ้านทั้งวัน เออ เออ อืมไปไปเล่นกับป๊าป๊ามั่งไปใครอยากเล่นอยู่ อาชี อาชี โอ้แขนไปโดนอะไรมาลูก เป็นรอยเลยอ่ะ โดนอะไรมาเนี่ย
โดนอะไรมา
ไม่รู้โดนอะไรเป็นรอยเลย ไปโซนที่ไหนมา คือบางทีเราก็ดูเขาไม่ทันนะคะว่าเขาเขาทำอะไรบ้างนะคะเพราะเขาโซนมากๆปุ๊บปุ๊บก็เดินไปหลังบ้านแล้วนะคะแบบเร็วมากๆวิ่งแล้วตอนนี้ไม่ใช่แค่เดินแล้วนะคะเวลาที่เขาแบบ เขาถูกใจหรืออะไรอยากไปเที่ยวอะไรเงี้ยเขาก็จะวิ่งเลย เริ่มวิ่งแล้วนอน นอน จึ๊ง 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 มาทางนี้มาทางนี้เลยโอ้ ชนท้องแม่แม่เจ็บ มาเลย นี่ นี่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 จึ๊งจึ๊ง จึ๊ง จึ๊ง จิ้ว จิ้ว เจ๋ หัวชนลูก และนิวตันตอนนี้ติดแม่หนักมากเลย
เอาพาหาคุณย่าไป ไปหาคุณย่าหน่อย
ไป ไปหาคุณย่าไปโอ้โอ้โอ้เร็วเร็วเร็ว เอ๊ะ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 เอาอยู่ที่ไหนไปเราไปหาย่าย่าดีกว่าไปมา เร็ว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  เร็ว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  ขี่หลังดีกว่ามาขี่หลังแม่แม่ดีกว่ามา มาขี่หลัง เอาผ้าออก เอออ้าย ขี่หลังดีๆสิมา ชิว มาเราไปหาย่าๆดีกว่า ชิว ดูสิย่าทำอะไร ย่าลงข้างล่างเลยลูก นี่ผักย่าๆดูสิ ผักย่าๆเยอะเลย ย่าๆจะเอาไปผัด นู่นย่าๆหนูเห็นไหม เก็บของก่อน ย่าๆลงไปเก็บของก่อน ไม่เจอย่าๆย่าๆไปแล้วไป ย่าๆไปแล้ว มัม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  มัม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  จิ อาจิ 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 เอากระตุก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 ขี่ม้าขี่ม้าเล่นดีกว่าอาจิกอาจิกอาจิ ชิว อาชิว โอ้ยุงเข้ามาตัวใหญ่เลยค่ะบอก โอเคน้องได้แล้ว แม่แม่จะเอานมไปเก็บแล้วนะ ยังอยากปีนอยู่ ยังอยากปีนหลังอยู่ พอแล้วลูกเดี๋ยวแม่แม่จะเก็บนมก่อนนะ หอบกันเลยนะคะ เขาก็จะติดเล่นแบบนี้ทุกวัน จะขึ้นมานั่งบนตัวแม่ มามานั่งบนตัวแม่แม่นะ โอเคครับนะคะอันนี้ก็คือความซนของนิวตันนะคะ แล้วก็ความน่ารักของเขานะคะ เขาก็จะมีความน่ารักในตัวกับคนในบ้านหนักมากเลยนะคะ เพราะเขาจะชอบขี้อ้อนขี้เล่นนะคะ แล้วก็ อย่างที่โอ้ตีก่อน อย่างที่นะคะ เราโอ้ขอโทษครับขอโทษครับโอ้ศอกแม่ไปโดนหัวนิดนึง เจ็บเจ็บฟ้อง ก็วันนี้ก็นะคะเราก็สั่งนมมานะคะ ก็เป็นนมแอนฟาโกรนะคะ เราสั่งมาลังหนึ่งก็ประมาณพันกว่าบาทนะคะ ก็ได้แปดถุงนะคะนิวตันกินได้เดือนหนึ่งเลย ชื่อแต่รอบที่แล้วแปดถุงยังไม่ถึงเดือนนะคะนิวตันกินหมดแล้วนะคะ รอบนี้ก็สั่งมาเพิ่มนะคะ ก็ ของใช้นิวตันนะคะ เราจะไม่ซื้อเป็นแบบแค่ถุงเดียวสองถุงนะคะ เพราะว่า เด็กมันกินเยอะมากๆนะคะ เราก็เลยเลือกที่จะซื้อมาเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่างเช่นแพมเพิร์สนะคะ เราก็จะซื้อมาทีสองถุง นะคะ ในสองถุงก็ก็ใช้ได้นานอยู่เนาะเป็นเดือนอยู่เหมือนกันเนาะพ่อเนาะ ก็นานใช่ไหม <laughs> ท่านจ๋าเอ๊ะ ก็นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่นะคะ